สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Driver X ช่องที่คุณจะได้พบกับรีวิวรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดจากทั่วโลก วันนี้เรามาพร้อมกับหนึ่งในรถสปอร์ตระดับตำนานที่แฟนๆทั่วโลกต่างหลงรักนั่นคือ Nissan GT-R ปี 2025 ซึ่งในปีนี้นิสสันได้มีการปรับปรุงทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้รถคันนี้ยังคงอยู่ในตำแหน่งหนึ่งในรถสปอร์ตที่ดีที่สุดในตลาด แม้จะผ่านมาเกือบ 2 ทศวรรษนับตั้งแต่เปิดตัวรุ่นแรกก็ตาม สำหรับปี 2025 นี้ Nissan GT-R ยังคงรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและดุดันตามสไตล์ดั้งเดิม แต่ได้มีการปรับกระจังหน้าใหม่แบบ V-Motion ที่ช่วยให้ระบายอากาศได้ดีขึ้น พร้อมกับการปรับชุดไฟหน้า LED และกันชนหน้าหลังเพื่อความลู่ลมและเสถียรภาพในการขับขี่ที่ความเร็วสูง ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการอัปเกรดระบบกันสะเทือนและการจูนแชสซีใหม่ ให้เข้าโค้งได้มั่นคงยิ่งขึ้นทำให้ GT-R ปีนี้ยังคงความดิบแต่ขับสนุกกว่าเดิม ราคาของ 2025 Nissan GT-R เริ่มต้นที่ประมาณ 13.5 ล้านบาทในตลาดประเทศไทย ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลสำหรับรถสปอร์ตสมรรถนะสูงที่ให้ทั้งความแรงและความหรูหรา รุ่นมาตรฐานยังคงใช้เครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.8 ลิตรทวินเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุด 565 แรงม้า และรุ่น GT-R NISMO ให้ถึง 600 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์ดูอัลคลัตช์6 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ทำให้อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายในประมาณ 3 วินาที ซึ่งยังถือว่าเร็วติดอันดับต้นๆของรถในระดับเดียวกัน แม้จะเน้นสมรรถนะแต่ GT-R ก็ไม่ได้ละเลยเรื่องความประหยัดเชื้อเพลิง โดยมีอัตราการบริโภคน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 8-9 กิโลเมตรต่อลิตรในเมือง และอาจเพิ่มเป็น 11-12 กิโลเมตรต่อลิตรบนทางหลวง ซึ่งถือว่าดีสำหรับรถสปอร์ตระดับนี้ แม้จะไม่ใช่จุดเด่นหลักแต่ก็แสดงให้เห็นถึงการบาลานซ์ระหว่างความแรงกับความประหยัด ภายในห้องโดยสารนิสสัน GT-R 2025 ยังคงดีไซน์แบบคนขับเป็นศูนย์กลาง ใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังแท้และคาร์บอนไฟเบอร์เบาะนั่งแบบสปอร์ตให้ความกระชับ พร้อมระบบปรับไฟฟ้ารองรับการขับขี่ทั้งในสนามและถนนปกติ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายอยู่ที่ประมาณ 315 ลิตร ซึ่งมากพอสำหรับกระเป๋าเดินทางขนาดกลาง 2 ใบทำให้เหมาะกับการเดินทางไกลได้อย่างไม่ลำบาก ด้านระบบ Infotainment Nissan GT-R มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงจาก Bose ลำโพง 11 ตัวให้เสียงกระหึ่มชัดเจนนอกจากนี้ยังมีระบบนำทางแบบเรียลไทม์และสามารถดูข้อมูลรถแบบละเอียด เช่นอุณหภูมิเครื่องยนต์ G-Force และแรงบูสต์เทอร์โบได้ผ่านหน้าจอกลาง ด้านความปลอดภัยนิสสันก็ไม่ยอมแพ้โดยใส่ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มาครบ เช่นระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ กล้องมองรอบคัน ระบบช่วยจอดและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ สรุปแล้ว Nissan GT-R 2025 ยังคงเป็นรถสปอร์ตที่น่าประทับใจ ด้วยสมรรถนะที่แรงถึงใจเทคโนโลยีที่ทันสมัยและความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นในทุกด้าน ถ้าคุณเป็นแฟนของ GTR หรือกำลังมองหารถสปอร์ตขับสนุกที่ใช้ได้ทั้งบนถนนและในสนามแข่ง คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Driver X ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปรถสุดแรงคันต่อไป สวัสดีครับ